สวัสดีค่ะ นางสาวญาตาวี สมดี ชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่าง มาจากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ค่ะก็คือว่ารู้จัก IF ได้ยังไงก็คือว่าเราอะขับมอไซค์อยู่นะคะ แล้วเราก็ผ่านแล้วก็เอ๊ะ ป้ายอะไร IF คืออะไร เราก็สงสัย แต่เราก็ทำได้แค่สงสัยค่ะ เราก็เลยไป search ใน Facebook ก็เลยเจอนะคะ แต่เราก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะมันคืออะไร ค่ะฟังนะคะก็ มาฝึกงานในสังกัดนะคะสำนักงานเลขานุการค่ะ ซึ่งทำงานเกี่ยวกับ ในสำนักงานทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแปลเอกสารหรือว่าเอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีหน่วยสารสนเทศนะคะ ก็จะเป็นพวก PR นะคะ ประชาสัมพันธ์ต่างๆค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะที่จะได้ทำงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะได้ร่วมงานกับสังคมใหม่ๆค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ฝึกงานที่นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าได้พัฒนา skill หลาย ๆ อย่างเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรื่องPR อะไรอย่างนี้นะคะเริ่มพูดไปเรื่อยแล้วนะคะ ขอตัดใหม่แล้วกันเนาะ ค่ะ หลังจากฝึกงานเสร็จนะคะ รู้สึกดีนะคะ ที่ตัวเองนะคะได้พัฒนา skill ของตัวเองในหลาย ๆ ด้านนะคะค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะลงมือทำงานนะคะ จริงๆนะคะ แล้วก็ทำงานหลายรูปแบบนะคะ ก็สามารถนะคะมาสมัครได้ที่ IF ได้เลยค่ะ